สวัสดีครับพบกับ การพัฒนาแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ Android ตอนที่ เจ็ด กับผมยุทธนาแม่นผลนะครับ วันนี้เราจะมาเรียน การทำแอปพลิเคชันของเราต่อ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมเปลี่ยนปุ่มตรงนี้นิดหนึ่งนะปุ่มแบบฝึกตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นอะไรครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็น เกม นะเดี๋ยวจะทำเกมใส่ลงไปในแอปพลิเคชันของเราด้วย ครับ วันนี้เราจะศึกษาเรื่องของ อการทำ เกี่ยวกับโปรแกรมของเราก่อนนะครับ ค่อยๆต่อขยายไปไปทีละนิดนะครับ เริ่มจากตัวที่ง่ายที่สุดก่อน นะ เมื่อเราเลื่อนไปนี่จะเป็น button สี่นะฮะ button สี่ แล้วก็สกรีนจะเป็นสกรีนหนึ่งนะครับ เราจะเพิ่มส่วนของเกี่ยวกับเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเพิ่มสกรีนเข้ามาอีกหนึ่งสกรีน อีกหนึ่งหน้าจอนั่นแหละครับ add screen นะครับ คลิกที่ add screen พอคลิกที่ add screen ตัวโปรแกรมจะให้เราตั้งชื่อ เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำนะครับ ผมใส่เป็น เอส สอง ก็แล้วกัน โอเค ครับ ตัวนี้เป็นสกรีนหนึ่งจะเพิ่มเป็น เอส สอง อัตโนมัตินะครับ ก็จะเห็นว่า ได้หน้าจอว่างๆเข้ามาอีกหน้าจอหนึ่งนะครับเป็นสกรีนว่างๆ หน้าจอเดิมเราไปไหนครับ หน้าจอเดิมเราก็ยังอยู่ครับ คลิกที่สกรีนหนึ่ง ครับ ก็จะได้หน้าจอเดิมนะ คลิกที่สกรีนสอง ก็จะได้หน้าจอใหม่เข้ามานะ ครับ หน้าจอเข้าใหม่เนี่ยนะครับ เราใส่หัวข้อไว้หน่อยหนึ่งนะเพื่อให้ เห็นชัดเจนนะครับ อันนี้ ผมก็ตั้งชื่อว่า เกี่ยวกับ ไทย อัลฟาเบต เกี่ยวกับโปรแกรมไทยอัลฟาเบตนะ เสร็จแล้วก็ ทำอะไรต่อครับทำแนะนำโปรแกรมสักหน่อยหนึ่งครับนะก็เอา จัดจัด จัดก่อนนะครับ ให้มันสวยงาม เราเคยเรียนมาแล้วนะครับ เราก็ลาก horizontal มาวางก่อนหนึ่งตัว กำหนดให้ fill parent ลาก vertical มาสามตัว ทางซ้ายมือเนี่ยให้เป็น สี่พิกเซล ทางขวามือก็เอาสักจะเอาปุ่มมาวางครับ ปุ่มย้อนกลับ เพราะฉะนั้นเอาจะเป็นสัก สิบหก พิกเซล ตรงกลางก็จะขยายให้เต็ม ระหว่างสองตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใส่เป็น fill parent จะได้ลักษณะนี้ออกมา เราก็ทำแนะนำโปรแกรมของเราครับ เอา label มาวาง แล้วก็ พิมพ์เข้าไป พิมพ์เข้าไปในช่อง text นะ โปรแกรม ไทย Alphabet เป็น ช่วยสอน เรื่อง อักษรกลาง พัฒนาโดย นะ ครูป๋อง นายยุทธนา แม่นผลอ่า ประมาณนี้นะครับ enter ปึ๊บ ก็จะเห็นว่า โปรแกรมมันยาวไปเรื่อยนะครับไอตัวตัว label เองจะยาวไปเรื่อยเพราะฉะนั้นเราจะตัดนะตัดข้อความ ครับก็ไปที่ width นะ เลือกเป็น fill parent โอเค ไม่เป็นไรนะครับ อยู่นี่แหละ เดี๋ยวโปรแกรมเขาจะจัดการของเขาเอง ครับเสร็จแล้วเอา เอารูปมาใส่เนาะเอารูปมาใส่นะครับ ไปที่ screen alignment arrangement นะครับ แล้วก็ไปที่ horizontal ครับ พูดติดติดขัดขัดนะครับ ดูเวลาครับ เวลาตีหนึ่งกว่าๆแล้วนะครับ ก็ อาศัยเวลาช่วงนี้แหละครับ ที่มาทำงานพิเศษพิเศษนะครับ อืม ลาก horizontal มาวางนะครับ ก็ คลิกที่ fill parent ครับ แล้วก็ตอบโอเค ยาวมานะ เสร็จแล้วเราจะใส่รูปของเราลงไป อืมเอารูปเจ้าของดีกว่า ครับ ไปที่ image เอามาวาง ลากเอามาวาง ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ เนี่ยเอามาวางเสร็จปุ๊บมูตรงนี้ยังไม่ได้ horizontal นี่ยังไม่ได้ใส่กึ่งกลางนะครับ รูปเดียวจะใส่ไว้กลางๆ เพราะฉะนั้น align horizontal ก็เลือก center ครับที่รูปนะครับ คลิกที่ image image นะฮะ แล้วก็ไปที่ picture อืม upload ครับ เลือกไฟล์ ก็กระบวนการนี้ก็ทำซ้ำๆกันหลายรอบนะครับ เพื่อให้ ให้เกิดความ ชำนาญ ครับผมเลือกรูปของตัวเองมานะครับ โอเค อาจจะนานหน่อย แล้วแต่โปรแกรมแล้วแต่ขนาดของรูปนะครับ อืม น่าจะรูปหนารูปใหญ่มีขนาดใหญ่นะครับ ก็เลยทำให้นาน จริงๆต้องเตรียมรูปขนาดพอเหมาะนะฮะแต่ที่นี้ผม ไม่ได้เตรียมรูปไว้นะครับก็ใช้รูปเดิม อาจจะใหญ่หน่อย ถ้ารูปมีขนาดใหญ่มากนะครับ ก็จะเห็นว่า รูปเนี่ยล้นกรอบไปไม่เป็นไรนะครับคลิกที่รูป ตอนนี้เราอยู่ที่ image อยู่แล้วนะครับ เลือก width แล้วก็เลือก fill parent แล้วก็โอเค อืม ลองไปดูผลงานของเราครับ ที่ emulator จะ ทำให้เราได้เห็นภาพขึ้นนะว่าเนี่ยเนี่ยคือคือส่วนที่เราทำเราพัฒนานะ ครับ อันนี้ที่เห็นในรูปจริงนะครับ เสร็จแล้วจะเห็นว่าข้างบนนี่มันติดขอบข้างบนอ่าขอบ ขอบเกินไปนะ เพราะฉะนั้นเราจะทำขอบให้มัน เล็กอ่า ขยับออกมานิดหนึ่งนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ บทที่แล้วเนี่ยเราเรียนไปแล้วนะครับ ก็คือลาก horizontal มาวางไว้ด้านบน ปั๊บ ก็กำหนดความสูงซะให้เป็นสักสิบก็แล้วกัน อืมสิบ โอเค นะฮะ width ใส่เป็น fill parent ไปดูงานของเราครับ เป็นไงครับ น่าจะโอเค ครับ เสร็จแล้วทำไงต่อครับ อืม เราจะเอาปุ่มมาวางนะครับ ปุ่มเพื่อที่จะย้อนกลับไปยัง เมนูแรก นะฮะ วิธีการก็คือไปใส่ button ลงไปนะครับ จะเอามาวางประมาณไว้ทางขวานะครับ อืม หรือ ไว้ตรงกลางนี้ดีกว่า จะได้กดได้สะดวกหน่อย ครับ ไปที่ Basic นะฮะ ลาก button มาวางไว้ทางขวา ปึ๊บ อ่า อ่า vertical ตัวนี้ผมเปลี่ยนนะนะ ผมเปลี่ยนเป็น สี่แล้วกัน โอเค นะฮะตัว text button เราเอามาวางไว้ ทางขวาดีไหมนะฮะ ถ้างั้นเราเอา screen alignment มาวาง ครับแล้วก็กำหนดให้ width เป็น fill parent นะ fill parent นะฮะ โอเค เสร็จแล้วจัดไปทางขวานะครับ นะ align horizontal เนี่ย เลือกเป็น right ก็ลาก text มาลาก button มาวาง ครับจะเห็นว่า button ไปอยู่ทางขวาละ เอาปุ่มแบบไหนดีนะ เอาปุ่มแบบ เลือก shape ดีกว่า rounded round ดู ข้อความบอกว่า กลับ หน้าแรก อืม โอเค นะไปดูที่ อ่า emulator ครับประมาณนี้ ครับจะเห็นว่าตัว ตัว ข้อความนี้ อยู่ห่างกันเกินไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องกำหนดตัวนี้ใหม่ ตัว horizontal ใหม่ ผมเลือกเป็นขนาดสักความสูงสักแปดสิบก็แล้วกัน ความสูงครับแปดสิบนะฮะโดยเลือกโดยคลิกเลือกที่ horizontal นะก็โอเค ไปดูอีกทีครับ ผมโอเคไปที่อย่างเนี้ย โอเคไปแล้วแต่มันก็ยังกว้างอยู่นะมันยังสูงอยู่นะฮะ ให้เลือกเป็นห้าสิบซะ โอเคไปดูอีกทีครับงานของเรา ครับน่าจะ น่าจะใกล้เคียงขึ้น ครับแต่ว่าตรงปุ่มกลับหน้าละหน้าแรกเนี่ยมันอยู่ติดกับ รูปเกินไปนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ลาก horizontal มาวาง ปั๊บ ครับกำหนดซักความสูงสัก เท่าไหร่ดีเอาสักห้าก็แล้วกัน ห้าพิกเซล แล้วก็ เหมือนเดิมครับความ กว้างความความกว้างนะฮะก็เลือกเป็น fill parent เสร็จแล้วก็เซฟครับ ไปดูผลงานอีกทีครับ น่าจะใกล้เคียงแต่ผมว่าจัดขวานี่รู้สึก มันจะ ชิดขอบเกินไป งั้นเดี๋ยวผมจะจัดเอามาไว้ตรงกลางซะเลย <laughs> ครับ เลือกเป็น Align Center ปั๊บนะ ปุ่มเราน่าจะโอเคขึ้น เอาละไปดูงานของเรา อ่ะได้แล้วนะครับ น่าจะ ดูดีขึ้น ครับรูปก็โอเค ครับเดี๋ยวเราจะไป ทำงานเพิ่มในส่วนของ Block Editor ครับใน บทนี้ผมจะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้เราได้เรียนรู้ของเรื่องของสกรีน นะการเพิ่มสกรีนเพิ่มหน้าจอเข้ามานะครับในบทต่อไปเดี๋ยวเราจะไปต่อเติมนะครับในการสลับระหว่างหน้าจอแล้วก็การเชื่อมกับ เครื่องสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นในบทต่อไป คงต้องเตรียม อุปกรณ์ให้พร้อมนะครับก็คือถ้าไม่ใช่สมาร์ทโฟนที่ใช้ Android ก็จะเป็น แท็บเล็ตที่เป็น Android นะครับ ในบทนี้อ๋อขอย้ำอีกนิดนึงนะครับ มีเพื่อนๆถามมาในเฟซแล้วก็ในเมลนะครับว่า ตัววิดีโอเนี่ยมีลิขสิทธิ์ไหมจริงๆแล้วงานงานก็เป็นลิขสิทธิ์นะครับแต่ว่า คือเมื่อเมื่อผลิตมาแล้วเนี่ยก็เป็น งานของเจ้าของเองนะครับแต่ว่า ผม ทำงานนี้ด้วยความ ด้วยใจรักนะครับ เพราะฉะนั้นจะ นำไปใช้ที่ไหนก็ตามสะดวกนะครับ ผมอนุญาต จะอ้างอิงหรือไม่อ้างอิงไม่เป็นไรครับ <laughs> อนุญาตนะครับ ก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ก็คิดว่า คงจะ พอที่จะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ ส่วน วิดีโอที่ ติดติดขัดขัดนะครับ ก็ก็ดูเวลาทำก็แล้วกันนะครับ เวลาทำก็ส่วนใหญ่จะหลังหกทุ่มตีหนึ่งตีสองเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีบางช่วงที่ ที่อาจจะไม่สนอหูนักนะครับ ไม่ใช่งานอาชีพนะฮะ ทำด้วยใจรัก เพราะฉะนั้น ก็อาจจะมีข้อบกพร่องบ้าง ยินดีรับฟังคำติชมนะครับ คิดว่าคงจะพอได้แนวทางในการพัฒนาแอปพลิเคชัน นะฮะ ในบทนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ